สวัสดีครับช่างแบงค์กล่องซิ่งครับช่างแบงค์สามสี่ครับวันนี้มาเจอกับ All New เอ่อ All New ป้ายแดงเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า ป้ายแดงเลยครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีนะครับก็รับติดตั้งนอกสถานที่ด้วยกับ <coughs> เอ่อคันนี้เป็นรถป้ายแดงเลยนะครับรถเสี่ยโภสเพชรบุรีนะครับจัด หนักเลยครับออกมาได้สองวันจัดหนักเลยครับช่างแบงค์ครับ คิวแม็ก กับ Junior Touch ครับ คิวแม็ก กับ Junior Touch นะครับฟั่งชั่นเหมือนเดิมเลยนะครับในเรื่องของเดินหอบแล้วก็ล็อกรอบออกตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเรื่องล็อกรอบออกตัวก่อนอ่าเจ้าของรถครับหมุนที่สาม สามพันห้าร้อยรอบเออปึ๊บปึ๊บอ่ะเหยียบคันเร่งมิดเลยครับ โอเคนะครับมันจะล็อกที่ สามพันห้าร้อย พอไม่ใช้งานก็เปิดมา ห้าสิบ หกสิบ อ่าครับอ่ะเปิดเดินหอบโชว์หน่อย โอเคนะครับ ไฟแดงๆเลยนะครับ เดินหอบเท่ๆเลยนะครับเดี๋ยวลองมาวิ่งดูนะครับอ่าวันนี้ไม่เบิ้ลตัดเดี๋ยวลองวิ่งดูหลายคนบอกว่าอยากให้เห็นว่า วิ่งเป็นไงกับคิวแม็กกับ Junior Touch ครับแล้วมาดูกันครับ อ่ะพร้อมเลยครับดูเลยครับ โอเคครับผมสุดเสียงเลยครับอ่าสนใจก็สอบถามได้ครับช่างแบงค์สามสี่ครับ